สวัสดีครับผมวันนี้ 2 กับพี่หมิมนะครับผมจะพาทุกท่านไปพบกับกิจกรรมดีๆของ Mitsubishi Motors ประเทศไทย
กับกิจกรรม DRIVE for REVIVAL ปลูกปะการังณปลายแหลมแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ
และวันนี้นะครับเราจะเดินทางไปกับเจ้าสุดหล่อ Xpander Cross HEV ไปกันเลยครับ
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทาง ไปจุดนัดพบเนาะจุดนัดพบที่
จุดนัดพบใช่ครับผม
ร้านมุมอร่อย
มุมอร่อย
ใช่แถวเขาชีจันทร์
ครับ
ใช่จังหวัดชลบุรีนะคะ
และสำหรับเจ้า Xpander นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับผม นั่นก็คือ Xpander HEV กับ Xpander Cross HEV นะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ที่ผมมาเนี่ยเป็น Xpander Cross HEV นะครับ ความแตกต่าง 2 ตัวนี้นะก็คือจะเป็นในชุดอุปกรณ์ตกแต่งภายในจริงๆแล้วจะคล้ายกันทั้งหมดนะครับผมชอบสไตล์แบบว่าลุยๆหน่อยก็อาจจะเป็น Xpander Cross นะครับ ถ้าจะดูเรียบๆก็แนะนำเป็น Xpander HEV นะครับผม ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับทำให้รถนะครับประหยัดน้ำมันและมีพละกำลังที่ดีพอสำหรับในการใช้ในชีวิตประจำวัน บอกเลยว่ารถคันนี้มันก็แรงกันนะเนี่ย พูดถึงก็ไปเลยป๊อ เดี๋ยวไปเจอที่นู่น บ๊ายบาย และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดหมายแรกของเรานะครับ ที่ร้านมุมอร่อยนะครับผมนะพี่อิ๋มยังไงต่อตอนนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปทานข้าวเช้ากันก่อน และเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่ไหน ติดตามกันต่อได้เลยค่ะ
และตอนนี้นะครับพี่อิ๋มเราก็มาถึงเรียบร้อยกับที่
ร้านอาหารมุมอร่อยค่ะน้องสอง
มุมอร่อยนะครับผมของเราวันนี้บอกเลยว่าสถานที่ภายในเนี่ยสวยงามมากๆเลย
ใช่
แต่ว่าตอนนี้เนาะทางกิจกรรมก็อาจจะยังไม่เริ่มต้นเลยนะพี่หมิมเนาะเพราะว่าเราต้องรอพี่ๆของมิตซูบิชิเนี่ยเขามากันก่อน
ใช่ ใช่ต้องรอท่านอื่นก่อนเนาะตอนนี้ก็เริ่มทยอยมากันแล้วค่ะ
ใช่ครับผม เนี่ยบรรยากาศโดยรวมนะบอกเลยว่ารถเนี่ยมาจอดนะพี่อิ๋มเต็มเลยเห็นปะ
ใช่มิตซูบิชิทั้งนั้น
สวยงามมากเดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้องทำกิจกรรมอะไรกันบ้างที่คุยกันเมื่อกี้คือเราจะต้องไปดำปูปะการังโอเคงั้นเดี๋ยวพบกันครับผม
ใช่ ดำน้ำปลูกปะการังค่ะ
มาแล้วครับพี่อิ๋มสำหรับอาหารมื้อแรกของ Mitsubishi ของเรานะที่มาวันนี้เลยบอกเลยว่าน่ากินมากบอกเลยนะครับน่ากินทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นอันนี้อส่วน
อือฮึ น่ากินมาก ใช่ เอาส่วนใช่
กระทะร้อนนะครับแล้วก็มี
ทอดมันกุ้ง
ทอดมันกุ้งนะครับแล้วก็
กะหล่ำปีผัดน้ำปลา
ผัดผัก อ๋อกะหล่ำปีนะแล้วก็อันนี้
ยำทะเลใช่
คืออะไรนะยำทะเลโอ้น้ำจิ้มพร้อมเลยเดี๋ยวตอนนี้เราขอเติมพลังกันก่อนกับอาหารที่ทางมิตซูเขาจัดมาให้นะแล้วเดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราพากันไปดูเนาะพี่อิ๋มนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หลังจากที่เราทานข้าวเที่ยงกันแล้วเนาะน้องสอง
เรียบร้อยครับผมพี่อิ๋ม
เราก็เล่นเกมเนาะเล่นเกมกระชับความสัมพันธ์กับพี่
ใช่เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจที่ทางมิตซูเขาตั้งมานะครับก็คือไปช่วยกันปลูกปะการัง
ๆใช่ปลูกปะการังใช่
นะครับผม ก่อนเดินทางออกก็คือเขาจะมีรถเนี่ยนำขบวนให้นะแล้วก็ตามหมายเลขที่เราจะต้องเดินทางไปด้วยกันนะ
ใช่
ทั้งหมดเกือบ20คันได้ไหม
ใช่ไปเป็นคาราวานเลยเนาะ
ใช่เป็นคาราวานนะครับแล้วเขาก็แจกไอติมสำหรับแต่ละคันมาด้วยนะครับ
ไอติมอะไรคะ
เนี่ยครับวอ
อ๋อ
นะ ตัดบทไปนะครับผม
สื่อสารกับพี่ๆในทีมเนาะ
ใช่ นกกระจิบเรียกนกกระจอกครับขับรถตามคัน2มาอยู่นะเรียบร้อยตามนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่
ไปแหลมแสมสาร เพื่อไปปลูกปะการังไปเลยค่ะบ๊ายบาย
ไปเลย ได้ครับผม ตอนนี้นะครับพี่หมิมเราก็มาถึงที่จะไปปลูกปะการังกันแล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะพาเราไปทำอะไรบ้างนะครับ
ใช่ค่ะเขาปลูกกันยังไง
นะพี่หมิม ใช่ครับผม
เดี๋ยวพาไปดูค่ะ
เมื่อกี้ก็คือเราได้เรียนกับอาจารย์ทางด้านบนเนาะเขาก็สอนวิธีการปลูกปะการังแล้วก็อธิบายก่อนหน้านี้นะว่ามันมีคุณค่ากับท้องทะเลมากแค่ไหนนะพี่นะบอกเลยว่าพวกเราต้องช่วยกันรักษานะแบบนี้อย่างที่อาจารย์เขาสอนมานะครับผม
ใช่ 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 ใช่ค่ะ
เนาะเดี๋ยวระหว่างนี้เราสองคนจะไปไหนครับพี่อิ๋ม
ไปปลูกปะการังกันค่ะ
ปลูกปะการังกันก็มากับผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านทางฝั่งนี้นะครับผม นะครับบอกเลยว่าเต็มคันรถนะครับผม มาครบถ้วนเลยนะครับผม ขับอันนี้ไม่เหมือนขึ้นเขาคิชกูฏ ปลอดภัยแน่นอนนะครับผมไปที่ท้องทะเลกัน
ผมโดดลงก่อนนะ
โดดลงเลยนะครับอาจารย์ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรดีๆให้เราทำวันนี้บ้างนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็มาถึงกันเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวต่อไปของเรานะครับพี่หิมก็คือจะลงไปดำน้ำเพื่อปลูกปะการัง
ใช่ค่ะใช่
นะครับแต่ก่อนจะลงไปเนี่ยทางอาจารย์เขาก็จะมีการฝึกสอนก่อนว่าลงไปเนี่ยต้องใช้วิธีการแบบไหน
ใช่ใช่ต้องใช้อุปกรณ์ในการลงไปดำน้ำยังไงเพื่อความปลอดภัยนะคะ
นะครับผม นะครับ ใช่ ตอนนี้อาจารย์ของเรานะก็แนะนำลงไปยังไงไม่ให้เจ็บตัวนะครับปะการังสามารถเอาลงไปในน้ำนะครับไม่ให้มันแตกหักนะครับผม
ไขถาดหนึ่งก็ ประจำที่ถาดได้เลยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเอาปะการังนะครับลำเลียงไข่ไว้ ในถาดแต่ละถาดให้นะครับเดี๋ยวเรามาช่วยกันปลูกให้ครบนะครับ
อาจารย์ก็จะสอนอยู่ตรงนี้นะครับผม เอามาครับพี่หมีมาที่ถาดปะการังของเราแล้วนะครับโอ้โหขอนั่งก่อนพักก่อน
นำตัวแผ่นปะการังนั้นใส่ลงไประหว่าง กลางของท่อที่เตรียมไว้นะครับ
นี่มา
นี่เป็นอุปกรณ์เนาะในการปลูก
แล้วค่อยๆไขน็อตเข้าไปให้แน่นนะครับ
อุปกรณ์
ปะการังของเรา
ทั้งสองฝั่งเลยแต่อย่าไขแน่นจนขนาด
ใช่ครับผมก็จะมีไขควงนะครับ
ตัว
เป็นตัวสี่แฉกนะครับผมแล้วก็มีตัวนี้
ปะการังแตกนะครับ
ฐานปะการัง
ฐานปะการังของเรานะครับ
ปะการังนะครับเขาเป็น
เดี๋ยวเราจะเอา
วิธีที่
สัตว์ทะเลนะครับเพราะฉะนั้นนะ
ปะการังเนาะ
ใส่เข้าไปนะครับ
ครับเวลาเรา
ใส่ตรงนี้
นี่ตัวนี้เลยนะครับที่อาจารย์เขาแนะนำเมื่อกี้แล้วก็ขันน็อตเข้าไปแต่ที่อาจารย์บอกคือให้ขันในน้ำ
แล้วก็ขันน็อตเนาะ ใช่ นี่ ใช่อย่ายกปะการังขึ้น
นะครับ
ปะการังนะครับเป็น
อย่ายกปะการัง
มา
สัตว์ทะเลนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเอาเขาขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ
ขึ้นมานะครับ ผมถอด ไม่ต้องกันเนาะ ใส่ได้เลยเนาะเพราะเดี๋ยวลงในน้ำอยู่ดีโอ
ใช่
มันจะค่อยๆคลายเมื่อ
เคเชิญครับ
อุ้ยมันมีแมงอะไรด้วยอ่ะ
ทำทั้งสองด้านเลยนะครับจนแน่นนะครับ
มีแมงอะไรด้วย
เขาก็ยังมี
อะไร
ปลาดาววะ
อยู่นะครับ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยลักษณะมันเหมือนดาวนะครับผม
เหมือนแมงมุมเลยอ่ะ
เริ่มปลูกได้เลยนะครับขั้นตอนในการขาย
ปลาดาวนะ มาครับลงน้ำเรียบร้อยชวนพี่อิ่มมาพี่อิ่มไม่มานะครับภาระก็ต้องเป็นของน้องสองแต่เพียงเช่นเดิมนะครับผมไม่มีปัญหาปลูกป่าดูปะการังนี่ฮะ โอ้โหไม่ออกกับพูดไม่รู้เรื่องนี่ครับผมอาจารย์สอนดำน้ำแล้วนะเดี๋ยวต่อไปออกไปด้านนอกกันแต่ตอนนี้ขอดำน้ำก่อนฝึกก่อนเดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวหายใจไม่ออกโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเลี้ยวขวา ข้างล่างหอยเม่นเต็มเลย ระวังด้วยนะครับ
เลี้ยวขวาได้เลยนะคะพี่เว้นระยะห่างนิดนึงนะ
ผมก็ มีไอ้นี่แหละนะตัวหายใจใต้น้ำแล้วก็มีเชือกให้เราไต่ไป ถามว่ายากไหม ก็ไม่เท่าไหร่แต่เมื่อย โอ้โห นะครับข้างล่างก็ระวังนิดนึงมันจะมีหอยเม่นนะเต็มเลยนะ
ตอนนี้เราก็มาที่คาเฟ่ชื่อว่า
ปาลินคาเฟ่
ปาลินคาเฟ่นะครับผมเมื่อกี้เราก็ร่วมกิจกรรมของทางมิตซูบิชิเรียบร้อยแล้วเนาะก็คือเป็นการ
ปลูกปะการัง
ปลูกปะการัง
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเรามาถึงร้านคาเฟ่เนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของ
น้ำผลไม้
อันนี้อะไรครับพี่
ชากาแฟและเป็นเค้กค่ะ
อันนี้คือ
ชาพีชชีส
ชาพีชชีส
ใช่
ของพี่เอ็มสั่งอะไรมา
ช็อกโกแลตเย็นค่ะ
ช็อกโกแลตเย็นยังไม่ทันรีวิวนะครับผมก็กินไปสักครึ่งแก้วแล้ว
หิวค่ะหิว
โอเคนี่ครับก็จะมีขนมเค้กให้นะครับผม2ชิ้นเนาะแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวเราเข้าโรงแรมกันต่อแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วก็ตอนเย็นมีดินเนอร์ค่ะมีดินเนอร์ตอนเย็น
ดินเนอร์ ก็บอกเลยว่ากิจกรรมสนุกมากมายนะครับเดี๋ยวตอนกลางคืนเรามาดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรกันต่อ
ใช่
นะ มาแล้วครับพี่หมีมเนาะเราก็มาถึงโรงแรมที่พักของเราแล้วโรงแรมชื่อว่า
ใช่ วินแฮม
วินแฮมนะครับใส่ชีสหน่อย
ใช่
<laughs> น่าจะกินเช้าอร่อย <laughs> ไม่ใช่เมื่อกี้ระหว่างทางอะไรที่สองประทับใจกับกลุ่มนี้รู้ไหมพี่ เขาจะแจกวอลให้กับรถทุกคัน
ใช่
เป็นไอติมรสช็อกโกแลตไม่ใช่
ไม่ใช่
มันคือวอลคุยสื่อสารวอกกี้ทอกกี้นะครับผมซึ่งมันจะง่ายต่อการเดินทางและการพูดคุยกันระหว่างเส้นทางนะมีการเล่นเกมกันระหว่างขับขี่ก็ทำให้คนขับไม่ง่วงเนาะพี่สองว่าโอเคเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
และนี่พามาดูโรงแรมเห็นโรงแรมก่อนนี่
กว้างใหญ่ไพศาล
นะครับผม
เดี๋ยวเจอกันตอน1 ทุ่ม
1 ทุ่ม
ทานอาหารเย็น
ทานอาหารเย็น
แล้วดูว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรกันต่อหลังจากอาหารเย็นค่ะ
ใช่บอกเขาไม่เอาอาหารเย็นได้ไหมเอาเวฟหน่อยให้มันอุ่นๆร้อนๆหน่อยได้ไหม
น่าจะร้อนๆอยู่นะ
ภายในบรรยากาศโรงแรม ให้เวลาพัก30นาทีเก็บของนะครับ เอาละครับพี่อิ๋มตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงตอนเช้าแล้วนะ
ตอนเช้า
ได้เวลาเดินทางกลับบ้านกันแล้ว
ใช่ค่ะ
มาพูดถึงบรรยากาศเมื่อคืนกันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างพี่อิ๋มไปกินกับข้าวอะไรบ้างหรือได้ร่วมกิจกรรมอะไรบ้างครับพี่
กับข้าวดีกับข้าวเยอะอาหารอร่อยมีเกมให้เล่น
เกมให้เล่นนะครับผม
แล้วได้รางวัลมาด้วยเนาะ
ได้รางวัลมาด้วยครับผมนะเป็น
บัตรน้ำมันมูลค่า500 บาทค่ะ
โอ้โหเดินทางกลับบ้านสบายๆเลยนะวันนี้
มีแจกตลอดงานเลยแบบมีกิจกรรมให้เล่นตลอดทั้งคืน
ใช่ครับผมบอกเลยว่ากิจกรรมดีๆของ Mitsubishi Motors นะครับมีจัดทุกปี
ใช่
เราสองคนนะครับก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะพี่อิ๋มเนาะที่ได้มาทำกิจกรรมดีๆของ
ใช่ค่ะ
Mitsubishi Motors นะครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลาได้กลับบ้านกันสักทีนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะกลับไปพักผ่อน
ผมกับพี่อิ๋มก็นำเจ้าตัว Xpander HEV มานะครับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีค่ะ
บาย